สวัสดีครับ FC ช่องบ่าวตึ๋งปทุมราช มื้อนี้บ่าวตึ๋งมีงัวผู้น้อยมาตัวหนึ่งครับ เปิดในราคา 22,500 เท่านั้นครับ สูง 110 บวกครับ งัวผู้ตัวนี้ครับ เบิ่งครับ ลำตัวยาว แข้งขาดี หางยาว ดกดำ รับประกันกินเฟืองดีขนาดครับพี่น้อง เบิ่งครับ เพราะว่าบ่มีหญ้าครับ กินแต่เฟืองครับช่วงนี้ครับ บ่าวตึ๋งบ่มีเวลาไปหาหญ้ามาให้กินครับ เป็นตาเลี้ยงแฮงครับงัวตัวนี้ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับ สำหรับสายขุนครับ ในช่วงนี้ใกล้เทศกาลออกพรรษาหน้ากฐินครับ ซื้อไปเลี้ยงกินหญ้าอยู่เฮือนได้ครับ ขังคอกกินหญ้าอยู่นำเฮือนนำซานได้ครับ เบิ่งครับ ราคาน่าซื้อครับตัวนี้ครับ 22,500 ครับ เป็นราคาต้นทุนครับ บ่าวตึ๋งอยากขายออกเพราะว่าสิไปนำงัวแม่เข้ามาครับ งัวผู้ตัวนี้อยู่คอกนำบ่าวตึ๋งโดนแล้วครับ เชื่องๆ ฮู้ๆ ครับ บ่มีตำหนิหยังครับงัวตัวนี้ครับ สำหรับสายขุนครับ ผู้ทุนน้อยทุนหลายก็ซื้อได้ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ 0801885110 0801885110 มีรถรับส่งนำครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งสิพาไล่ให้เบิ่งครับ เบิ่งการย่างครับ ไปละไป ไป ย่างไปข้างนอก ไปเลย เบิ่งครับ โอ้ย หนังหนาย่นๆ เลยครับ น่าเลี้ยงครับงัวตัวนี้ครับ ปีต้นๆ ครับ <laughs> เบิ่งครับ งามอยู่เด้อครับพี่น้องครับ ปีต้นๆ ครับ 22,500 เท่านั้นครับ กินเฟืองดีครับ งัวตัวนี้ครับ เลี้ยงง่ายครับ ซื้อไปต่อก็มีกำไรครับ ไว้ถ้าขุน เลี้ยงกินหญ้านำบริเวณบ้าน ท่งไฮ่ท่งนาได้หมดครับ 22,500 ครับ สนใจก็ติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ ด่วนนะครับ มีตัวเดียวเท่านั้นครับ ราคานี้ครับ เปิดราคาต้นทุนครับ 22,500 ครับ สูง 110 บวกครับ สูง 110 นี่แหละครับ พอดีเลยครับ ส่ำนี้ครับ น่าซื้อแฮงครับ งัวตัวนี้ครับ รับประกัน ขาทกขาถอนบ่มีครับ กินเฟียงอย่างเดียวครับ งัวตัวนี้ครับ โอ้ย หัวอาหารก็กินดีครับ หัวอาหารครับ กินดีคือกันครับ ด่วนนะครับเด้อ FC ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่าน FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ช่องบ่าวตึ๋งปทุมราช สวัสดีครับ